3 ท่ากายบริหารนะคะ ฝึกเพื่อแก้ตึงขาหนีบ แก้ข้อสะโพกติดตึงนะคะ ท่าแรกให้เรานอนท่าตะแคง งอเข่าเล็กน้อยนะคะ เปิดขาหุบขาทำสัก 20 ครั้งเป็น 1 เซตนะคะ ใช้การเกร็งก้นช่วยนะคะ จะทำให้ก้นกระชับด้วยนะคะท่านี้ ท่าต่อมานะคะ ให้เราไขว้ขาเป็นเลข 4 นะคะ ให้เราหุบขาเข้าออกนะคะทำ 20 ครั้งเช่นกันนะคะ ท่านี้จะได้ยืดคลายบริเวณก้นสลักเพชรนะคะ เป็นท่าต่อเนื่องนะคะ ยังคงเป็นท่าเลข 4 นอนตะแคงนะคะ เพียงแค่เรางอขาอีกข้างหนึ่งเข้ามานะคะ แล้วใช้มือผลักนะคะ เพื่อเปิดหน้าสะโพกเข้าออกแบบนี้นะคะ แอ่นหน้าอกขึ้นเงยหน้านะคะ ให้เรามีความรู้สึกว่าข้อสะโพกกล้ามเนื้อหน้าสะโพกเราได้ถูกยืดนะคะ อีกท่าหนึ่งสุดท้ายนะคะ นอนตะแคงกระดกปลายเท้านะคะ หมุนข้อสะโพกไปกลับข้างละ 5 รอบนะคะ ฝึกท่าเหล่านี้เป็นประจำนะคะ จะช่วยลดหินปูนที่มาเกาะบริเวณข้อสะโพกได้อย่างดีเลยนะคะ